ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมโอเคนะผมวันนี้โอ้โหดูสิครับผมแสงแดดจ้าเลยนะเมื่อกี้มีฝนอ่อยมานิดหน่อยแล้ววันนี้ผมมาเก็บชาครับผมบอกเลยว่ายากมากเลยนะผมมาเก็บชาเนี่ยใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วก็ใส่กระสอบนะผมวันนี้ก็อย่างเช่นเคยนะผมมาเก็บกับพี่สาวอีกแล้วนะผมถ้าใครยังไม่เคยดู การเก็บหน่อไม้นะผมของวิถี เด็ดดอยนะผมก็ให้เราคลิกไปที่ตัวไอที่ขึ้นด้านบนนี้ได้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บชาคร่าวๆกันเลยนะผม โอเคนะผมแล้วนี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆในการเก็บชานะผมก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะผมนี่ครับผมอ่า คือนี่ก็คือเราจะไม่เก็บแบบว่าย่อสามใบแบบนี้เราจะไม่เก็บนะผมเราเด็ดจากที่มันอ่อนจากที่ไหนก็คือเก็บเลยนะผมราคาตอนนี้ก็ผมก็สิบสี่บาทนะฮะ ถ้าหลังสงกรานต์หลังเดือนสี่เดือนห้าแบบเนี้ย ราคาชามันก็จะดีหน่อยนะผมก็สิบหกบาทสิบห้าบาทแบบนี้ก็มีนะผมแต่ตอนนี้มันเยอะแล้วไงราคามันจึงตกแบบนี้นะผมเมื่อเราเก็บไปเรื่อยๆแล้วนะผม ถ้าตะกร้าเราเต็มแบบเนี้ยเราก็จะไปไว้ในกระสอบแบบนั้นนะฮะที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผม กระสอบหนึ่งเนี่ยจะได้สามสิบเท่าไหร่นะถึงสามสิบไหม
สามเอ็ดสามสอง
สามสิบเอ็ดสามสิบสองประมาณนี้ผมก็ลองคูณดูนะผมว่าอ่ะ สามสิบเอ็ดสามสิบสองกิโลเนี่ยถ้าคูณสิบสี่แล้วจะได้กี่บาทนะผมแต่อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าชาเปียกแบบนี้ก็คือสิบกิโลเนี่ยเขาจะลบหนึ่งกิโลนะผมอย่างเช่นอ่ะ ของเรายี่สิบกิโลแบบเนี้ยก็จะเหลือสิบแปดกิโลนะผมนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเปลี่ยนอาจทำให้น้ำหนักชามันเพิ่มขึ้นก็เลยสิบกิโลขอหักหนึ่งกิโลนะฮะแบบนี้นะผม ก็เนี่ยผมมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะผมก็ดึงดึงดึงเอาแบบนี้เลยนะฮะ ก็ใครถนัดมือเดียวใครถนัดสองมือแบบนี้ก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับผม โอเคนะฮะ เนี่ยผม ตอนนี้ก็นี่ฮะ นี่ไงถ้าเราเก็บได้ประมาณนี้แล้วก็เราก็ใส่ในกระสอบแบบนี้นะผม จากนั้นเราก็ดึงลงไปดึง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 นี่ครับผม ชาเยอะนะผมนี่ฝั่งตรงข้ามนู้นก็ใช่นะ นี่คือเราต้องเก็บหมดเลยนะผม ถ้าเราดึงกระสอบลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> ถ้ามันเต็มแล้วเราก็ต้องขนขึ้นมาครับผมเพราะว่ารถเคลื่อนมันไม่สามารถมาถึงไร่ชาตรงนี้ได้ไงครับผม นี่ครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ การเก็บชาของวิถีเด็กดอยนะฮะพี่น้อง โอเคครับผมตอนนี้ก็เนี่ยผมอ่าให้ เนี่ยผมกำลังจะขนชากลับบ้านแล้วนะผมอ่าก็บอกเลยว่าก็หนักพอสมควรอยู่นะ ปกตินี้จะแบกขึ้นนะผมแต่วันนี้แสงแดดมันมีแสงแดดก็เลย ขอเลื่อนในที่อันนี้ผมให้ให้รถเคลื่อนมาเองดีกว่านะผมก็เลย เนี่ยผม แฟนของพี่สาวนะผมกำลังขนขึ้นมานะผมก็ ผมอาจจะตัวใหญ่ก็เลยนะผมก็เลย <laughs> นะผมมันจะขึ้นไม่ไหวนะผมซึ่งบอกเลยว่าทางนี้มันชันมากเลยนะพี่น้องโอเคไป เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าจะได้กี่กิโลนะครับผม บอกเลยว่าเส้นทางลำบากนะพี่น้องกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนี่ยากนะผม เนี่ย โอเคนะฮะ พอไหวไหม ใส่แค่หนึ่งย่าง โอเคไปนี่ครับผมโอ้โห นี่ไงตัวมันไม่ค่อยอ้วนนะก็เลยไปไหวนะฮะ นี่ครับผมไปฉลุยเลยอันนี้ผมถ้าเป็นผมนี่คือไอ้นี่ละ ตายแล้วขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่ไงฮะ ก็พอตะแคงตะแคงไปได้นะฮะ โอเคนะผมพี่น้องตอนนี้ก็คือผมกำลังขนชาไปขายแล้วนะฮะก็นี่ครับผมไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโลนะได้ยินเสียงกันไหมครับผมเดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้อันนี้ผมพูดดังมากเลยนะไป โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ขายชาไปเรียบร้อยแล้วนะผมก็เมื่อกี้ที่ชั่งได้ก็คือสามสิบกิโลนะผมแต่อย่างที่ผมไปเก็บชาที่ผมได้บอกต้องคลิปไว้แล้วนะผมว่าสิบถ้ามันเปลี่ยนน้ำเนี่ยสิบกิโลเขาจะหักหนึ่งกิโลนั่นเองนะผมก็อันนี้ก็เหลืออยู่เท่าไหร่นะ ก็ เจ๊เขาหักอ่าให้ผมเหลือยี่สิบแปดกิโลนะผมซึ่งสามสิบมันก็ต้องหักสามกิโลแต่เขาหักให้แค่สองกิโลนะผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะผมก็อ่ะยี่สิบแปดคูณสิบสี่ดูครับผมก็จะได้อยู่สามร้อยเก้าสิบสองนะครับผมและอันนี้คือรายได้ของ ช่วง เช้าเอ็นนะผมพี่น้องอันนี้ก็คือของช่วงบ่ายนะพี่น้องที่ไอ้นี่นะไปเก็บชาวันนี้นะผมนี่ครับผมก็อย่างที่เห็นนะข้างหลังกระสอบใหญ่หนึ่งกระสอบครับผมแล้วก็ข้างหน้ากระสอบเล็กแล้วก็ มีกระสอบใหญ่หนึ่งกระสอบครับผมซึ่งอยากจะบอกว่าอ่า ของผมหนึ่งกระสอบแล้วเมื่อเมื่อช่วงเช้าอ่ะของพี่สาวนะฮะของพี่สาวหนึ่งกระสอบแล้วอันนี้ของแม่ครับและนี่ของยายนะฮะก็โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมก็วันหนึ่งถ้าใครขยันหน่อยก็จะได้อยู่สองกระสอบใหญ่นะผมก็ได้เยอะอยู่นะแต่ก็ถ้าสำหรับใครที่ชิวๆก็กระสอบหนึ่งได้อยู่ฮะโอเค โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมว่าจะได้กี่กิโลนะผมไปถึงแล้วนะฮะ ได้ละ วันนี้ได้อยู่ยี่สิบสามเนาะ ครับผมโอเคนะผมหลังจากที่เราขายไปเรียบร้อยแล้วของผมได้อยู่ยี่สิบสามกิโลนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่ครับผมอ่ะชัดไหมเห็นไหม นี่ครับผมอ่ะจะประมาณเนี้ยยี่สิบสามกิโลนะผมหนึ่งกระสอบเนาะก็ ถ้าอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านแน่ไงถ้าอ่านแน่ก็ได้เยอะอยู่นะแล้วก็อีกหนึ่งกระสอบก็สามสิบสามกิโลนะผมซึ่งอันใหญ่กับอันเล็กที่มันรวมกันนะผมก็เลยได้สามสิบสามเนาะก็อย่างที่เห็นนะผมก็ทั้งหมดนะผมทั้งหมดจะได้อยู่ที่ ห้าสิบหกกิโลนะผมบวกสิบสี่ก็จะตกอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่นะผมซึ่งเหรียญสี่ก็ยังไม่ครบนะแต่ไม่เป็นไรครับผมโอเคนะก็จะประมาณนี้ผมในการเก็บชาของ ทั้งวันของผมในวันนี้นะผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ